สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำบ้านใส่เลข ไอ ดี นะ แบบนี้เดี๋ยวเราเข้าไปกัน นี่นี่เราก็ทำไว้ได้อยู่ นี่เดี๋ยวเราดูที่ก่อนละกัน อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปเดี๋ยวเราก็ต้องรอโหลดแบบนี้นะแบบนี้เลยคืออยากจะใช้ก็แบบพิมพ์ไปนะคะว่ามันเป็นยังไง แล้วก็เอาไปใช้เลย อย่างสบายใจเฉียว นี่อันนี้คือบ้านที่บ้านหลังสุดท้ายที่เราสร้างไปได้ประมาณเมื่อวานตอนเย็นๆก็สร้างเสร็จเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะ ก็สร้างแบบนานพอได้ นะนานพอได้เลย ก็ประมาณนี้แหละ ก็จะมีชั้นหนึ่งชั้นสอง
มาดูข้าวดูอย่างให้กินได้เลย
อะไรแบบนั้นนะ อ่ะก็จะมีห้องน้ำด้วย แล้วเราจะ นี่ แล้วก็มี อ่างอาบน้ำด้วยนะ
แต่ถ้ามันโดย
ก็แบบนี้นะทุกคนก็แบบ
แต่มันมีบัญชีจ่ายแต่ว่ามัน
เราอยากเล่นไหมล่ะเราก็กดไปนะคะ
กระเป๋า
กดเข้าไปที่เมนูนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ แล้วเราก็แบบเล่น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 ดูนะตรงเนี้ยเนี่ยเออหรือว่าตรงนี้ก็ได้เล่นเล่นเล่นไป
นิ่มๆนะ
จะหาแบบอยากได้ไหนแบบก็กดไปนะ
ดีไอ้ยางนะบ่า
มีเปียโนด้วย แล้วก็ชั้นสอง
เยอะ
ก็จะมีบ้านบอลด้วยนะ อันนี้แบบไม่กลัวว่าลูกบอลจะตกลงมาข้างล่างเลยเพราะโดนมาลูกบอล ก็จะมีโซฟา มีทีวียักษ์ มีลิ้นชัก มีโซฟา แล้วก็มีที่นั่งแบบนี้นะ เราจะมานั่งให้ดู นี่นั่งได้จริงๆนะทุกคน มันนั่งได้จริงๆ นั่งให้ดู นี่เราก็แบบ แล้วเราก็ใช้ผมกดนะ เพราะว่ามันสูงเกินไป สร้างเลยอ่ะ อืม แล้วก็มีบ้านบอลแบบนี้นะ เพื่อให้เวลาเก็บบอลกดง่ายขึ้น แต่เขาจะเป็นแบบดาดฟ้าแบบไม่มีหลังคา นี่อยากอยากแบบสูดอากาศข้างนอกก็มองบนอยู่บนบอลเอ๊ะได้เลย ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่าทำยังไง อ่ะเดี๋ยวเราลงมาก่อน เดี๋ยวเราจะไปออกจากตรงนี้ก่อน นะด้วยการ อ่า เราก็ไม่รู้ว่าจะออกยังไงเหมือนกัน มันออกง่ายออกตรงนี้เหรอ ชึบมีปรากฏนิ้วกดรวมใช้กดก็ได้ อ่ะ มา เรามาสร้างเนี่ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปของคนอื่นก่อนละกันเนาะเพื่อว่า จะจะได้กดออกนะ เราก็ไม่รู้ว่ากดออกยังไงเหมือนกัน ไม่อยากออกเลยอะแล้วแบบเคยกดลบครั้งหนึ่งแล้วมันก็ออกไปเลย แล้วก็เราก็กดลบนะมันก็จะหายไป อ่าอะไรเนี่ย อ่าบ้านหลังนี้เขาก็สร้างตั้งที่เดียวกับเราแต่ว่าสวยกว่าเรา อืม เราก็จะกดลบนะ เพราะว่าเราจะไปที่ของเราแล้วลบให้หมดลบลบ ที่ไหนด้วยด้วยเฮ้ยเขาแบบ ไหนได้เนี่ย เราจะกดลบ นี่หายไปแล้ว อ่าเดี๋ยวไปหาที่มาสร้างกันดีกว่าเดี๋ยวเราขอไปหาที่แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาเจอกันตอนเจอที่กันนะคะ อ่าเราก็บินหาที่ก็ไม่มีที่ไหนถูกใจก็เลยเอาที่นี่แล้วกันนะ ก็แบบมันก็ใหญ่แหละ แต่วัดไม่ค่อยได้นะเดี๋ยวแบบ เออน่าจะแบบ เราจะสร้างให้ดูแล้วก็บอกแล้วกันเดี๋ยวตอนตอนตอนคลิปเดี๋ยวเราท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านใหม่บ้านที่เราสร้างมาเองเลย แบบนี้ บ้านเป็นบ้านยังไงอ่ะเขาเรียกว่าบ้านยังไง เป็นเหมือนแบบบ้านรีสอร์ทอย่างนี้แหละเออเป็น คาเฟ่แต่มันไม่มีที่นอนของเจนจะทำแหละบ้านแบบเออคิดไปคิดมาไม่เอาละ เอาอันนี้ แบบว่าเออ แบบนี้นะมันจะไม่เอาใหญ่มากหรอกมันไม่ใช่บ้านมันเป็นอย่างที่กำลังคิดอยู่ว่าทำอะไรอะนะ คิดไม่ออกจริง เออประมาณนี้แหละ จะเป็นแบบ อ่ายังไงอะเขาเรียกว่าไงวะ อ่าจะสร้างสร้างมั่วๆแล้วก็อยากสร้างอะไรก็สร้างนะ ว่าเราก็ไม่รู้จะสร้างอะไรเหมือนกันนะ เป็นแบบบ้านเล็กๆแล้วกันนะปะบ้านก็เล็กไปปะ เอาเป็นเอาเป็นแบบร้านขายต้นไม้ใหญ่ๆละเออประมาณนั้นแหละร้านขายต้นไม้เนาะ มันนี่มันไม่รู้จะทำอะไรดีเป็นสวนต้นไม้แบบของเราเองก็ได้ อ่าเดี๋ยวเราขอตัวไปสร้างแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาเจอกันตอนสร้างเสร็จเลยค่ะ เออมาบอกก่อนนะคะตอนที่เรากำลังสร้างอยู่ใช่ปะ อ่าถ้าเกิดแบบเราทำแผ่นแบบนั้นใช่ไหมแล้วมันเท่าๆกันใช่ไหมอย่าให้มันเท่าๆกัน มันไม่เท่ากันไม่สวยได้ไหม เรากดไปที่เมนูก่อนอันนี้คือเราเข้าแบบนี้อยู่แล้วใช่ปะ ให้เราอะ มันจะเป็นแบบภาพนี้วะ จริงๆอะก็จะไม่มี มาได้ไงยังไม่กดเลยก่อนก่อนมันก็จะไม่มีตัวนี้ที่เขาบอกไปนะให้เรากดตรงนี้หนึ่งทีแล้วมันก็จะมีตรงนี้ให้เราอยากเอาอันไหนเราก็กดเราจะเอานี้ ก็คือฝั่งนู้นนะนี่ฝั่งนี้ เราก็จะหมุนมาฝั่งนี้ แล้วก็วางกดตรงนี้ นี่ เราก็ได้ชิ้นใหม่มีอีกหนึ่งชิ้นแบบไม่ต้องมาสร้างเองเลย แบบเราไปเจอใน YouTube มามันเจ๋งมาก โอ้มันดี นี่เราจะปรับทำไมมันเตี้ยจังเลย แล้วก็ปรับอะไรมันเรียบร้อยนะก็ก็ได้แล้วนะ อือเป็นศอกเป็นวาเป็นมันเท่ากันตรงไหนถามจริงเถอะ ทำไมมันแบบมัน มันดูไม่เท่ากันเลยสักนิด เราจะลองปรับเดี๋ยวเราขอไปปรับ ทำให้ได้ เดี๋ยวมาเจอกันตอนสร้างเสร็จเลยค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อทำไมบาย อ่าเมื่อกี้เราก็สร้างเสร็จแล้ว
ล้างเธอส่งจ่ายเรื่องเรียนก่อนนะลูกหมอต้องเล่น
อ่าไปดูวิธีเก็บกันเลยนะ เข้าที่เมนูกดไปที่อันนี้ แล้วเราก็หาอันนี้นะหาช่องว่างอะไรเจ็ดละกัน เสร็จแล้วนะเราก็ให้เรากดไปตรงนี้ ตัวนี้เราก็พิมพ์ว่าเราจะชื่ออะไรไป เราจะชื่อว่า เดี๋ยวพิมพ์ชื่อก่อนนะ นี่เราได้แล้วนะก็ห้องสอบสองแล้วเราก็กดตรงนี้ แล้วเราก็กดตรงนี้เลยที่เราจะไป นี่เราก็เดินแล้วก็จะได้แล้ว เขาก็จะแคปไว้ให้เราแล้ว อันนี้เป็นเราพาไปดูที่พักนั้นเราดีกว่า เข้าไปที่เมนูนะกด อืมบ้านพักหนึ่งดูเนี่ยทะเลนี่นะ กดเข้าไปไปเดี๋ยวเราจะไป เราจะไปกัน รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง ถึงสองร้อยแปดสิบกว่า โอเค เราก็ไปประมาณเจ็ดร้อยใช่ไหม เราจะแวบไปตรงไหนดี ตรงนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงไหนอะจำไม่ได้แล้ว นี่แหละ ตรงนี้เลย แล้วเราก็บินพูดไป นี่เลย มันจะใหญ่นิดนึงนะ มีน้ำทะเลด้วยนะ เออ เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยสวยนะ ทำไม่เป็น ทำไม่ค่อยเก่ง นี่นะ มันไม่ค่อยสวยเนาะ มันใหญ่ มันใหญ่ มันทำให้สวย ก็จะมีบ้านบอลแบบโอเทคนิค ที่สร้างแบบมั่วๆทั่วๆอ่ะก็จะมีอ่าที่นั่งนะ แบบเออแบบแบบเช็คบิลตรงนี้ เสร็จแล้วนี่เป็นที่เช็คบิลเช็คบิลเออเสร็จแล้วก็มานั่งได้ อันนี้เป็นห้องรับประทานอาหารก็จะมีเก้าองเก้าอี้เต็มไปหมดเลยนะ ก็จะเป็นเออแบบอะไรอะไปหยิบคีบคีบคีบไปกินได้นะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายหรือก็จะมีก็จะแบบข้างในก็จะมีชักโครกฉี่แบบเออทำทุเออทำกิจเสร็จเราก็มานั่งล้างมือล้างมือเสร็จแล้วเราก็ไปนะ นี่คือแสงแดดแผดเผามาจากไหนต่อไปอันนี้จะเป็นห้องคนแบบพนักงานนะคะ ที่แบบเออต้องทำงานค่ะ ดึกค่ะประจำก็จะมีเตียงไว้ให้นอนหลับนะ ก็ห้องน้ำก็จะมีแต่ซิงค์ล้างมือพอยังลืมไม่ได้สร้างอย่างอื่นเดียวเลยอ่ะ ไม่ได้สร้างอย่างอื่นเลยทุกคน ก็จะมีเป็นอาหารน้ำคือน้ำทะเลของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมไม่เชื่อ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 ใช่ไหมคอยดูคอยดูเดี๋ยวเดี๋ยวไปอ้ายนี่ไง น้ำทะเลของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทะเลไม่ทะเลดูเอาจ้า นี่เราแบบสร้างกลางทะเลเลยนะ เราก็วางพื้นพื้นเอานะอยากจะเออเอาสีอะไรก็ทำทำไปนะ นี่เราเราขึ้นบันไดก่อนเราขึ้นไม่ได้ อ่ะคลิปนี้ใครลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะบ๊ายบาย